สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ วันนี้มาจากกลับจากสะพานมอญนะครับคุณผู้ชมครับ ขับผ่านเส้นเลี่ยงเมือง
มามาจด
นะฮะเลี่ยงเมืองท่าหม้อนะฮะ
มามาจดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ
จดเบอร์โต๊ะด้วยนะ
ก๋วยเตี๋ยวโคตรอร่อยเลยฮะถ้ามาไม่ได้มาก๋วยเตี๋ยวน้าฉัตรนะฮะ
โอ้น้องนั่งตอนไหนล่ะผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้นั่งตอนไหน
หน้าตา เห็นนะ
โอเคครับ
ดูแลลูกค้าดีเป็นกันเองมากเลยนะครับแหมนะครับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยครับคุณผู้ชมครับดูลวกจะตุ่มเลยนะฮะ หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่แบบมาหือมาเลยครับดู อร่อยจริงครับผมไปสองชามเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเออนะต้มยำน้องกินเนาะโอเคแล้วก็ตามด้วยเส้นเล็ก
ไม่มีอะดิ
ผ่านไปผ่านมาฮะ ไปเที่ยวเมืองกาญนะฮะเส้นเลี่ยงเมืองนะฮะก๋วยเตี๋ยวน้าฉัตร ต้องจองคิวนะฮะคุณผู้ชมดูสิฮะที่นั่งครับเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหมฮะ นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมโมนะฮะ
ต้มยำนะต้มยำนะ
ดูนายฉัตรดูแลเป็นอย่างดีฮะนี่ทำไปยิ้มไปนะฮะ ก็ผมขอเดินทางกลับพัทยาก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ น้าฉัตรบ๊ายบายยังบ๊ายบายยังบ๊ายบายโอเค สวัสดีครับ